โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยผมอยู่กับเราทีฟีจินนะครับผมสำหรับครั้งนี้เราอยู่กับ Gundam Card Game นะครับผมที่ร้านโจทย์นั่นเองนะฮะเป็นคู่ระหว่างทางฝั่งซ้ายนะผมพี่กุช่ายนะครับผม My Deck White Blue Freedom นะครับผมทางฝั่งขวาครับ Laser Boy นะผมใน deck Red Blue นะครับผม New Type นั่นเองนะฮะ จังหวะนี้ก็เลือกกันไปครับเป็นมือไม่เป็นมือนะครับผม สำหรับใครที่สนใจสำหรับอีเวนต์ gundam card game นะครับผมก็สามารถมาดูรายละเอียดที่หน้าเพจร้านจวดได้เลยนะครับผม ช่วงนี้ก็จะอยู่ที่บล็อก GD01 นะครับ เรียกได้ว่าก็เริ่มต้นกันใหม่ทุกคนนะฮะ สตาร์ทหัวการ์ดมานะครับผม แล้ว เริ่มเกมทางฝั่งของ Laser Boy ฝ่ายเริ่มก่อนนะครับผม จังหวะนี้ก็ เรียบร้อยเข้า turn จั่วครับผม เปิด1 Resource ครับ แล้วเหมือนจะผ่านเลยฮะ เข้า turn ทางฝั่งพี่กุ้ยช่ายครับผม มี EX Resource 1 แล้วก็1 Resource ครับผมแล้วผ่านเลย ไม่เล่นอะไรฮะ ทางฝั่ง Laser Boy เติม Resource แล้วผ่านเหมือนกันครับ กับเข้า turn ทางฝั่งพี่กุ้ยช่ายอย่างรวดเร็วครับผมแล้วลงมาเป็นกันดั้มดูฟิตฮะ เลเวล3 cost 2ครับเป็น blocker ฮะ blocker คุณภาพนะผม หน้า2หลัง4ฮะ ของค่อนข้างที่จะดีกันเลยทีเดียว ทางฝั่ง Laser Boy ฮะ จะลงอะไรเป็นพิเศษไหม turn นี้และเหมือนจะผ่านเลยฮะ เข้า turn ทางฝั่งของพี่กุช่ายครับผม <coughs> ขออภัยฮะ แล้วเอา blocker ตี หัวใส่ base 2ครับผม ยังไม่ระเบิดนะฮะ และไล่3มาจั่ว2ครับผม command สีฟ้าฮะ ไล่3จั่ว2ฮะ ฟาร์มต้นเกมไปก่อนแล้วบอกผ่าน turn แต่ว่าช่วง end phase นะผม ทางฝั่ง Laser Boy ใช้เป็น close combat ฮะ ทำ damage 2ครับผม แบบนี้จะมีอะไร มาช่วยเสริม damage ไหม แล้วลงมาผมเป็นอันคาชาฮะ เลือกเมื่อลงครับเลือก unit ที่ rest อยู่ของอีกฝ่าย1ใบครับผมทำ damage ใส่1 damage ฮะ แต่เหมือนไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับผม ลงมาเฉยๆ น่าเสียดายครับขาดไป1 damage เท่านั้นเอง แล้วทางฝั่งพี่กุชายไล่สามมาเป็นกันดั้มครับ ตามมาด้วยอามูโรเรครับลิงก์มาเลยครับผม แล้วอามูโรฮัมเมอร์ลิงก์ครับ จับอันคาชานอนครับผม แล้ว ตีซ้ำไปเลยครับ AP 5 HP 5 ครับผม ยอม take 3 damage เพื่อมี repair ตอนท้าย turn แต่ว่าจังหวะนี้ครับมี close combat ครับผมทำ damage อีก2ฮะเท่ากับบวก3เป็น5ครับผม กันดั้มระเบิดพอดีฮะ โอ้ trap card activated ของทางฝั่งเลเซอร์บอยครับผม แล้ว ทางฝั่งพี่กุช่ายครับเอา blocker รูฟิตตีหวดระเบิด base ไปเลยฮะ เราก็น่าจะผ่าน turn แล้วฮะ <coughs> ขออภัยฮะ ทางฝั่งเลเซอร์บอยครับ ลาย4มาครับผม เป็นตัวของ <coughs> คาชาทริยาฮะพร้อมกับลิงก์เข้ามาแล้วหวด base ระเบิดเลยฮะ ลิงก์มาเป็นมาริด้าครูซนะครับผม ความจริงมีเอฟเฟกต์ระหว่างลิงก์ฮะแต่ตอนที่ลิงก์เข้ามาจับคู่มานะผม ด้วยความสามารถของคาชาทริยาฮะเลือก unit ฝ่ายตรงข้าม2ตัวนะครับผมทำ damage ใส่1ได้นะฮะ แล้วก็ทางฝั่งพี่กุ้ยช่ายครับลงมาเป็น white base ครับผม หยิบเลือดขึ้นไป1ฮะ ขออภัยครับหยิบ shield นะครับผม จังหวะนี้สามารถจ่าย2เสก กันดั้ม3-3ออกมาได้นะฮะ แต่ว่าเหมือนจะมีของเล่นบนมือฮะตอนที่แปะ base ไป ได้ของดีหรือเปล่าครับผม แล้วลาย3มาครับผมเป็น Perfect Strike Gundam ครับผม ความสามารถเมื่อลงอาจจะไม่ได้ใช้ฮะจังหวะนี้ครับลิงก์กับคีระครับผม ตีหวดไปที่คาชาทยาฮะ กะเอาระเบิดคู่ครับผม เคลียร์บอร์ดไปได้ก่อนนะผมแล้วผ่านเธอเลยฮะ เล่นแบบ ค่อยๆไปใจเย็นๆฮะแล้วทางฝั่ง เลเซอร์บอยครับแปะ base มาครับผม จั่วชิวขึ้นไป1ใบฮะ แต่จังหวะนี้บนสนามไม่มี unit อะไรอยู่ครับไม่ได้จับอะไรนอนฮะ และลาย3มาเป็น มาอีกหนึ่งครั้งฮะสำหรับกันดั้ม RX78 ฮะ 3-4 ตัว repair 2ฮะแต่ว่าไม่มีอะไรมาลิงก์ฮะ น่าเสียดายครับเปิด1 resource ว่างๆเลยฮะ ทางฝั่งพี่กุช่ายครับผมจ่าย2ครับผม ไว้ base ครับเสก โทเค็นกันดั้มมาฮะ3-3ตามมาด้วย blocker ครับผมลูฟริสกันดั้มฮะ เปิด2 resource แล้วผ่าน turn เลยฮะ เข้า turn ทางฝั่งของเลเซอร์บอยฮะ ยังไงดีช็อตนี้ มีใครมาแพ้ให้กับ ตัวของ กันดั้มไหมฮะ เพื่อจะทำให้ damage เนี่ยไปได้ ถึงระเบิด base สักหน่อยครับตอนนี้ขาดไป2นะฮะ แต่จ่าย2มาเป็นคชาทริยาฮะตัววานิลานะผม3-4ฮะ <coughs> แล้ว เอาตัวกันดั้มหวดรุ่นๆเลยครับ ใส่ base ทางฝั่งพี่กุช่ายปล่อยเข้าไปครับไม่ได้จับบล็อกฮะ และผ่าน turn เลยครับผม เข้า turn ทางฝั่ง พี่กุช่ายครับ จ่าย1มาเป็นคอมมาลักซ์เดี๋ยว2ที่1ครับผม ของดีมาหมุนมือสักหน่อยฮะ แล้วลาย5ครับผมมาครับ ของเด็ดประจำเด็กนี้ฟรีดอมกันดั้มครับคอร์ส5เลเวล7แล้วลิงก์มาเลยครับผมคีราฮะ แล้วเมื่อลิงก์ครับด้วยเอฟเฟกต์ระหว่างแพรนะครับผมกับ unit สีขาวและ unit นี้ครับลบ AP 2ครับผมคีราตีลบไปอีก2ครับผมเอฟเฟกต์จากคนขับนะฮะเท่ากับว่าตัวของ RS78 นี่ AP -1เลยฮะ ก็ damage ไม่เข้ากันไปครับผมเรียกว่าตีฟรีไปเลยฮะตามมาด้วยกันดั้ม ตีไปที่ base ฮะ แต่ base ก็ยังไม่ระเบิดครับผม ยังเหลืออยู่2ฮะ ฝั่งเลเซอร์บอยแง้มดูการ์ดครับผมนึกว่าเล่นไฮป๊อกฮะ จ่าย2มาครับผม เป็นตัวของอันคชาฮะ ลงมาแท้ damage ใส่ตัวนอนครับผม1 damage ฮะ ค่อยๆโซะค่อยๆแซะไปก่อนฮะ แล้วจะแก้บอร์ดตอนนี้ยังไงฮะ ทางฝั่งของ พี่กุช่ายเนี่ยลง Freedom ตัว bomb มาแล้วนะฮะ ปล่อยไว้นานนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เพราะถ้าแพ้กับ unit สีขาวนี่ก็เรียกได้ว่า ลบ AP กันกระจุยกระจาย แต่เหมือนจะไม่มีของเล่นหรือเปล่าครับผมทำท่าเหมือนจะผ่าน เหงาไปหรือเปล่าครับจังหวะนี้ <coughs> ขออภัยฮะ ยังไงดีฮะ นี่คิดสักครู่นะครับผม และ โอ้คาชาชิยาครับ แพ้กับตัวของอามูโร่ฮะ จับตัวของลูฟิสนอนไปครับผมเอฟเฟกต์เมื่อแพ้ของอามูโร่ เราตีตัด blocker ไปเลยครับผม ยังไงดีฮะ แล้วเหมือนจะผ่านเลยครับผม เหงาไปนิดนึงฮะไม่ค่อยมีอะไรเล่นเท่าไหร่ฮะ เข้า turn ทางฝั่งพี่กุ้ยช่ายครับผม มาดูกันต่อฮะ คิดหนักแป๊บหนึ่งเลยฮะ ช่วงที่ resource เยอะๆจะต้องคำนวณให้ดีนิดนึงนะครับผม แบ่ง resource ให้ พอดีต่อ turn ฮะ ช่วงเกมตึงๆก็จะคิดมากกันนิดนึงนะครับผม อาจจะมีจังหวะ คิดกันนานหน่อยนะฮะแต่ว่าเป็นธรรมดาของการ์ดเกมนะครับผม ยิงทางฝั่งพี่กุชัยได้คิดเยอะนิดนึงครับผม เน้นลงเป็น blocker ตัวใหญ่ลด AP คำนวณด้วยนะครับว่าต้องแพ้อะไรยังไง <coughs> เพื่อลด damage ให้ได้มากที่สุดนะครับผม และลาย5มาครับผม Freedom Blocker cost 5ครับผม และ แพ้กับลิงบานาครับผม แล้วก็เมื่อแพ้ครับผมลบ2 AP ครับ แล้วก็ Freedom ที่ยืนอยู่แล้วนะครับผม เห็นเพื่อน unit สีขาวคนอื่นแพ้ครับ ลบอีก2 AP นะฮะ แล้วเอาตัวของ โทเค็นกันดั้ม AP 3 HP 3ครับ เคาะไปที่ ตัววานิลาทิ้งไปเลยครับผม ลด AP ไปถึง4ครับผม แต่มี AP แค่1ฮะ ฝั่งกันดั้มก็ take มา1 damage ครับผม แล้วก็เอาฟรีดอมที่ยืนอยู่แล้วครับหวดไปที่ base ครับแต่ว่าอีกตัวหนึ่งยังหวดไม่ได้ครับผมเพราะไม่ได้ลิงก์นะครับผม แค่ pair กันเฉยๆครับแล้วก็กดไว้ base ครับผมจ่าย2ครับ เสกกันแท้งมาครับผม AP 1 HP 1ครับผม และก่อนผ่าน turn ครับผม ทำ damage ครับใส่กับ กันดั้มที่ unit ที่มี damage วางอยู่แล้วนะผม3 damage ฮะ ฟรีดอมเจ็บไป4ครับผม เหลือ HP 3ครับ แต่ว่าบอร์ดตอนนี้ค่อนข้างที่จะนำมากเลยครับทางฝั่งของฟรีดอมฮะ ทางฝั่งขวาไล่3มาครับผมเป็นเอจิสครับ แล้วก็ มาเป็น ยูนิคอร์นแบนชีฮะ หลุมน่าจะมีเพียงพอแล้วครับแต่ว่าไม่มีอะไรมาลิงก์ฮะ อาจจะรอจังหวะอยู่ก่อนนะผม แบนชีนี่ค่อนข้างอันตรายพอสมควรนะผมสามารถ ทำในส่วนของ First Strike ได้ด้วย แต่ว่าจะต้องระหว่างลิงก์เท่านั้นนะครับผม <coughs> ขออภัยฮะ ทางฝั่งพี่กุยช่ายตอนนี้ต้องหาวิธีแก้ตัวของแบนชีให้ได้นะผม ปล่อยไว้นี่ไม่ค่อยดีฮะ มีโอกาสที่โดนเคลียร์บอร์ดสูงมากครับผมตัวบอม2ตัวเนี่ย เพราะว่าถ้าบนมือมีให้ลิงก์มาเนี่ย เท่ากับว่าจะ First Strike โดยที่มี AP ประมาณ7เนี่ย สบายๆเลยนะฮะ แล้วมาครับผมเป็น Unicorn Gundam Destroy Mode ฮะ และลิงก์กับลิงก์บานาชครับผม มาลิงก์จุดหนึ่งฮะ แล้ว ขวดเข้า base ครับ ด้วยเอฟเฟกของ Unicorn Gundam Destroy Mode ฮะ <coughs> ขอไปฮะ จับ Unicorn Banshee rest ไปครับผม แล้วเอา gundam token ฮะ3 3 3หัวใส่แบนชีฮะแบนชียังไม่ระเบิดนะผม take ไป3 damage แล้วก็กันแท้งฮะหวดอีกหนึ่งครับผม ระเบิดไปฮะ สามารถเคลียร์โจทย์แบนชีไปได้ครับทางฝั่งพี่กุ้ยช่ายฮะ มีในส่วนของยูนิคอร์น Destroy Mode ครับผม ที่เรียกได้ว่า สั่งนอนได้ทุกคอร์สครับ แต่ว่าจะไม่รับการลด AP จากทางฝั่งของ ฟรีดอมนะครับผมเนื่องจากว่าไม่ใช่ unit สีขาว แล้วก็ฟรีดอมหวดเข้าเลือดไปเลยครับผม shield เหลือ3ครับ อีกหนึ่งตัวหวดเหมือนกันครับ shield เหลือ2ครับ ไม่มี burst อะไรฮะ และจ่าย2ลงมาเป็น blocker ครับผม AP 3 HP 2ฮะ ทางฝั่งเลเซอร์บอยครับผม ต้องหาวิธีการ เคลียร์ใบ bomb ทั้ง3ใบครับผม แอบจัดการยากอยู่ในระดับหนึ่งฮะ แล้ว เช็คหลุมก่อนเลยครับ แบบนี้อาจจะมีแบนชีหนึ่งใบบนมือนะครับผม ทางฝั่งเลเซอร์บอยฮะ แล้วมีจริงด้วยครับผม จ่าย4ลงแบนชีและลิงก์มาเลยครับผม มาครับเมอริด้าคูสฮะ มาริด้านะผมขออภัย มีเอฟเฟกต์ในการเมื่อลิงก์ครับ ช่วงระหว่างลิงก์ครับ เมื่อโจมตีครับ เรื่อง unit ฝ่ายตรงข้ามที่มีเลเวลต่ำกว่า unit นี้หนึ่งตัวนะผมทำ damage ใส่1 damage นะฮะ แต่ว่าบนสนามเนี่ย โอ้เรียกได้ว่าเลเวลสูงกันหมดเลยฮะ แล้วเอาอันคาชาฮะตีพยายามลด HP ของฟรีดอมตัวเลือดเต็มไปก่อนครับ เพราะตัวนั้นมี HP อยู่ที่ 8 ฮะ แบนชีตีไม่ตัดไม่ได้นะฮะ แต่ได้ blocker มาครับผม และเอจิสครับ ตีซ้ำไปที่ตัวฟรีดอมตัวเลือด HP 8 ฮะ take ไป 4 ครับ HP เหลือ 4 ครับ คราวนี้ครับ แบนชีฮะ ขึ้นมาหวดใส่ ตัวของฟรีดอมครับผม พยายามจะตัดให้ได้ฮะ บนสนามดันไม่มีตัวที่เลเวลเท่ากับหรือต่ำกว่า unit นี้นะทำให้ ไม่สามารถวาง damage ได้เลยนะฮะ ตะกี้ทั้งฝั่ง ของพี่กุช่ายเนี่ยก็ ใช้ blocker ไปเลยฮะ ไม่ให้ได้หยอดไม่ได้วางอะไรฮะ แล้วก็ด้วยเอฟเฟกของแบนชีครับผม ระหว่างลิงเมื่อโจมตีครับ เก็บแท้ 12 ใบครับผม กับเข้า deck และสับฮะ และ unit จะ ทำการ active ครับ และใน turn นี้จะได้รับเอฟเฟกต์ First Strike ครับ ที่จะสามารถ สร้าง damage ก่อนฝ่ายตรงข้ามได้ครับ พอแบบนี้ก็เลยพยายามทำให้ HP ของอีกฝ่ายเนี่ยอยู่ในการโจมตีที่ฮิตเดียวแล้วระเบิดได้เลยครับ จะได้ไม่ต้อง take damage จากอีกฝ่ายฮะ และ first strike ใส่ส่วนของ Freedom ครับผม แล้วก็หวดอีกหนึ่งรอบครับผม แต่ไม่มีให้เก็บ 12 ใบอีกรอบนะฮะ เพราะว่าหลุมมีไม่พอฮะ ก็ผ่าน turn ไปเลยครับผม เคลียร์ไปได้ครับผม แต่ยังเหลือยูนิคอร์นอยู่ฮะ ถ้าลุกขึ้นมาหวดได้อีกหนึ่งทีนี่ ยูนิคอร์นก็ระเบิดเหมือนกันนะฮะ แล้วลงมาครับผมเป็น <coughs> ขออภัยฮะ เป็นตัวของคาชทริยาฮะ มีเอฟเฟกต์ตอนแพ้นะครับผม แต่ว่า ตอนนี้ยังไม่มีอะไรฮะ เข้า turn ทางฝั่งคุณกุ้ยช่ายครับผมทางฝั่งซ้ายฮะ ยังมียูนิคอร์นกันดั้ม Destroy Mode อยู่ครับ แต่ว่า เลือกที่เคลียร์แบนชีไปเลยครับผม แล้วเมื่อตีครับ จับคาชาทริยานอนฮะ ระเบิดคู่ไปเลยครับผม ปล่อยทิ้งไว้ไม่ดีฮะ ไม่รู้ว่าจะมีวิธีทำให้หลุมถึง 12 ใบ เร็วขนาดไหนฮะ แล้วก็ด้วยความที่บอร์ดศูนย์ฮะ กดไว้เบสเซกกันดั้มโทเค็นครับ 3-3 ฮะ และมาอีกหนึ่งครั้งครับกับยูนิคอร์นกันดั้ม Destroy Mode ฮะ ลิงก์กับลิงก์วานาดครับโจหนึ่งครับผม และ ตีตัดคชาทิยาไปเลยครับผม เทไป 5 damage ครับ เหลือ HP อยู่ 1 ฮะ ผ่าน turn เลยฮะ แล้วทั้งฝั่งของเลเซอร์บอยครับผม ต้องถามว่าเหลืออะไรไว้เล่นหรือเปล่าช็อตนี้ฮะ จ่าย 3 ครับ มาเป็นตัวของกันดั้มครับ ตัว repair 2ฮะ เลเวล <coughs> 5 cost 3ฮะ และทางฝั่งพี่กุ้ยช่ายครับ ใช้เป็น command ครับ ลาย 3ครับ จั่ว 2ฮะ พอมีติดฟ้าเพิ่มมือได้รัวๆ จะเป็นข้อดีของเด็กที่ติดฟ้า ของค่อนข้างดีเลยฮะ แล้ว มีของเล่นอะไรไหมฮะ เอากันดั้มหวดใส่ base ก่อนครับผม เอากันดั้มโทเค็นฮะ ตามด้วยยูนิคอร์น destroy mode ครับ หวดใส่ base ไปครับ ไม่มี burst อะไรครับผม แล้วก็จับตัวของกันดั้มนอนฮะ และจ่าย2ครับ ลงมาเป็นกันแท้งจาก white base ครับ จ่ายอีก2ลงวานิลามาครับ แล้วก็จ่ายอีก3ครับ กันดั้มเหมือนกันนะผม ตัว repair 2แล้ว เข้า turn จบมาเลเซอร์บอลยอมแพ้เลยครับ ไม่มีอะไรลงไปเล่นฮะ จบเกมกันไปครับ ผู้ชนะฝ่ายของ Freedom Blocker นั่นเองครับผม